สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะครับมาเด้อครับพี่น้องครับผมมากินตำบักหอย น้องดินดาสวัสดีค่ะโอ้ยกินแซลมอนหมดแล้วค่ะกับกุ้งทอดนะครับ
พ่อบัวเมื่อกี้เมื่อกี้หนูกิน
เออ
เมื่อกี้หนูเอาปลาแซลมอนเข้าปากเบิดเลย
โอ้ยเก่งเหรอวะ
เพราะว่ามันแสบ
มันเสียบเนาะเออนี่ไก่ย่างนะครับบูมอันนี้คือบูมทำเป็นสองชุดชุดหนึ่งก็
ถ้าพี่กิน พ่อบัวฝาก พ่อบัวฝากฝากฝากซื้อปลาแซลมอนให้แดเด้อ
ครับ อืมโอเค
อันนี้ของใครนี่
อันนี้ไปมาก็ได้ได้ลูกชิ้นหมูแท้มาเอาไว้แช่ไว้ตู้เย็น แล้วก็ได้ปลาปลาส้มนะครับปิ้งไก่นะครับแล้วก็ หอยนางรมอันนี้ทำเป็นสองชุดส่งไปให้ พี่ชายพี่หมวยกินที่นาชุดหนึ่งแล้วก็พวกส้มตอกส้มตำเราแบ่งเป็นสองชุดนะครับนี่ของพ่อตาครับกับพ่อปลาไก่น้อยทอดนะครับ เออสามชุดชุดหนึ่งแบ่งไปนาชุดหนึ่งของพ่อตาแม่ยายแล้วก็ ชุดหนึ่งเราก็กินนะครับ ชุดหนึ่งเราก็กินแล้วก็มีอยู่ในตู้เย็นอีกก็เยอะแยะมากมายครับพี่ๆของกินไม่ให้ขาดนะครับเพราะว่า ดึกๆนี้ดึกๆมาก็นี้ก็หิวครับ อย่างมโนชานี่ชอบกินผลไม้ครับผิวดีครับโอ้ย ว่าน่ะว่าน่ะว่าน่ะให้เขาบอกให้กินว่าน่ะ
เพิ่นกินสาหร่ายกันนะพ่อ
ว่าน่ะ ว่าน่ะโอ้ยขนตาเมีย
นี่นะเขากินน้ำ
ขนตางอน มันมีผลกองอยู่แล้วที่แรกคือบอกกินคือบอกแบ่งกันนะ นี่น่ะก็เอากล้องนำไปที่ลูก
นี่ก็กินกล่องนี้ที่ล่ะมันกรอบ
กินกับเอื้อยเอื้อยบอกเอื้อยมากินไหม
กรอบ เนี่ยก็กินกล่องหนึ่งแล้วคือแล้วคืออิ่มเด้อ
อืมมากินด้วยกันนะครับพี่ๆเดี๋ยวเจอกันในไลฟ์สดนะครับเดี๋ยวจะ เสร็จแล้วก็จะเซ็ตเช็ดล้างอุปกรณ์ขายปลาหมึกย่างนะครับพอดี
เราก็กินกล่องนี้ที่ล่ะอย่ามาเยี่ยมว่าซ่า
ก็เตรียมเปิดร้านปลาหมึกเร็วๆนี้นะครับผม
ว่าซ่าดึงออกเนี่ย อืม
มันคืออย่างนั้น
คือผัก
บอกง่ายมากเลยค่ะ
เอ้า ว่ามีแขวยำยังไงดีนี่
มามา
ยำเหงือก <laughs> บ่มีแขวข้างบนฟันข้างบนไม่มี
เมื่อ เมื่อกี้เมื่อกี้นู้พ่อบัวเมื่อกี้นู้กินเมื่อกี้นู้กินขนมดูดีดีนะเมื่อกี้หนาเพอการดินเจ้าของ
โอ้ยเพิ่นก็เล่นเจ้าของกับบอกให้มึงฟังเนาะ ผักรวย <laughs> ผักรวย
อาหมวยแม่หมวยแม่หมวยใส่อีก
อ่าแม่แม่ใส่โซ่อยู่ให้
ซอสโซยุตินี่ อืมมักซอสโซยุใส่วาซาบิบ่
อืมไม่ใส่บอกพอจิมันเป็ด
รักสุขภาพชอบกินผัก กินผักกินพืชโดยเฉพาะกินผลไม้แต่น้องลินดาคือชอบอะไรที่เป็นไขมันอย่างเงี้ยครับเขาจะชอบ เยลลี่อย่างเงี้ยครับคือเขาจะ
ขนม
หุ่นเขาจะตุปุลินดาจะชอบกินขนมกินชีสอะไรอ้วนๆเนี่ยคือชอบกิน อ่ะโอชาเขาจะรักสุขภาพหุ่นก็เลยดีครับ
กู กูก็พ่อ
หุ่นบางร่างเล็กครับน้ำหนักแปดโล
น้ำหนัก
หุ่นบางร่างเล็กนะครับ อืมอ่ะพี่ๆมากินด้วยกันนะครับโอเคสวัสดีครับ
แม่